ระบบการศึกษาออนไลน์เวอร์ชั่นฮาๆเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับป่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง Master Tha Namphu ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและเป็นการไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับไป แค่นี้แหละไม่ทำคลิปอะไรยาวมาก สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับนักเรียนวันนี้แหละครับครูชื่อครูน้ำพุนะครับจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับในเรื่องของเลขยกกำลังในใครเรียนมาแล้วบ้างเลขสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ยครับ
ไว้
มันเป็นยังไง
อู้
ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรครับวันนี้แหละ
เอาเลยเพื่อน
ครูจะสอนแล้วนักเรียนจดตามไปด้วยนะครับอ้าว
โอ้ยตายโหงอ้าวครับครู
เฮ้ยนัด ปิดกล้องทำไมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ผมกำลังเล่น Free Fire ครับผม
เกมอะไรเล่นเกม Free Fire เหรอ เดี๋ยวเกม Free Fire ได้เล่นแน่นอนวันนี้แหละครูจะให้เธอเรียนก่อน
ใจเย็นครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องทำไปงานครับวันนี้ผมขี้ค้านครับคุณครู
ให้ครูให้ทำอะไร เอ้าไม่เรียนจะไปรู้เรื่องเหรอ วันนี้แหละครูให้ทำใบงานแล้วก็สมุดด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยจดก็ได้ครับเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ
ไงวันนี้ต้องมาเรียน
โอ้ไม่ ขอพักแป๊บนึงครับผมไม่อยากเรียน
ไม่เป็นไรครับวันนี้ครูจะมาโทรหาผู้ปกครองจริงๆนะครับ
อ้าวเฮ้ยครูใจเย็นอย่าเพิ่งโทรไปหาโอ้ไม่ใจเย็นก่อนครับครูอย่า
ฮัลโหลฮัลโหล นี่คุณพ่อใช่ไหมครับ
อ้าวฮัลโหลครับ อ้าวสวัสดีครับครูมีเรื่องอะไรหรอครับ
พอดีว่าลูกกำลังแอบเล่นเกมอยู่ครับ มันถึงคาบวิชาคณิตศาสตร์เขาบอกว่าเขายังเล่นเกมครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการเองครับครู
อุ้ยพ่อแน่นอนเลยอ้าวฮัลโหลครับพ่อ
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมกำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ
นอกจากเรียนแล้วทำอะไรเล่นเกม
เอาก็เรียนออนไลน์จริงๆเนี่ยครับผมเข้า Google Meet เรียบร้อย เข้า Classroom เข้าห้องเรียนเข้าซูมแล้วเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
พ่อบอกว่าไงให้ เรียนออนไลน์ไม่ได้ให้เล่นเกม เกมไว้เล่นทีหลังก็ได้ ไปเรียนเดี๋ยวนี้ครูสั่ง
โอ้
งานให้ไป
ไม่ขอโทษครับพ่อเรียนก็ได้ครับคุณครู
ได้เท่าไหร่เอ่ย โอเคครับเก่งมากครับอ้าว สมควรแล้ว ครูหวังว่าพวกเธอจะเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นนักเรียนที่ดีที่มีต่อครูอ้าว แต่นี้ <laughs> นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยครับถือว่าเป็นการทำที่เสียมารยาทมากเลยครับเนี่ยทำอะไรเอ่ยโอ้โหสื่อต่างๆสื่อพี่อะไรเนี่ย
แกล้งเปิดก่อน
โอ้กล้ามแข็ง มันมาจากไหนอ่ะโอ้โหนักเรียนเออ
เออ
อย่าเอามาแชร์ในห้องนี้เด้อ
เปิดไว้อ่ะเปิดให้คุณครูดูหน่อยสิ
โอ้โหมีคลิปอะไรมาจาก TikTok ด้วยโอ้โห นักเรียนตั้งใจเรียนหรือตั้งใจมา
พี่โซน
แกล้งครูน่ะ
โซน
เร็วๆรีบๆปิด ไปหาใบงานมาทำด้วยไป ครูจะสอนแล้ว ปิดได้แล้วครูสอนหัดมีมารยาทบ้างนักเรียนทุกคน สื่อค่อยไปเปิดกันทีหลังไปเปิดแกล้งเพื่อนก็ได้อย่ามาเปิดที่นี่มันไม่มีมารยาทครูจะสอนเข้าใจไหม เข้าใจไหม ลองเอาบทนิยามเนี่ยไปคิดดูนะครับอ้าวเสียงใครอ่ะเฮ้ยปิด เสียงใครเอ่ยปิดไมค์เสียงของคนไหนอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดอะไรอ่ะเพื่อนโอ้โหปิดเลยปิดเลยปิดเลย ปิดเลยเพื่อน
ปิด ปิดเดี๋ยวครูจะสอนเดี๋ยวครูจะสอนนักเรียน ปิดเลยปิดเลยครับปิดเลย เดี๋ยวเพื่อนไม่มีสมาธิครับปิดเลยครับ
ครับครับครับปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้วครับโอเค ปิดไมค์จริงๆแล้วครับ ไปเล่น Free Fire
มาแทนหนึ่งได้เลยเนี่ย
ไว้ดวลกันเนาะ เดี๋ยวว่าวันนี้เราขอเรียน
เฮ้ย สองคนนั้นคุยอะไรกันอะปิดไมค์เดี๋ยวนี้เลย
คุยกันระหว่างเรียนก็ได้ เอาครับครูครับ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 โอเคครับผมไม่คุยก็ได้ครับ
ตอนนี้ให้เรียนครับไม่ได้ให้คุยครับปิดเลยครับปิดเลยปิดเลย
ไม่เป็นไรครับ ไว้คุยทีหลังก็ได้ครับผม
วันนี้ครูจะ ให้พวกเธอเนี่ยครับไปทำแบบฝึกหัด ที่ครูส่งไปในไลน์เนาะ แล้วลองไปทำสัก5ข้อครูส่งมาให้5ข้อ
ครับผมเอ้ยเฮ้ยหนึ่ง
ฮะ อะไรเหรอ
เขียนเสร็จเอามาส่งให้เราดูด้วยนะ
เอ๊ะที่อย่างนี้ละโคตรเร็ว
เด็กเรียนสมัยนี้ครับไงเสร็จยังขอดูหน่อยขอลองหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังทำอยู่เดี๋ยววันหลังเราส่งไปให้ก็ได้ งั้นปรึกษากัน <laughs> ไม่ได้ให้ลอกกัน เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้สิโอ้โห โอ้ทำไมต้องลอกด้วยคิดเอง สักข้อหนึ่งก็ได้นะเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกผิดถูกไม่เป็นไรแต่ขอให้ส่งครูแค่นั้นเองเนาะ โอเคไม่เป็นไรลอกกัน แต่ขอให้มันจำ แต่ขอให้ได้ประโยชน์ได้ความรู้ด้วยนะ ลอกไปให้มันมีประโยชน์ได้นะครับ
โอ้โห ไปในกลุ่มเลย โอเค ไป ขอบใจมาก